ดีกรีการประกวดนะครับเก้าแกรนด์แชมป์เจ็ดแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับบิ๊กบุรีรัมย์เป็นลูกของบิ๊กอุทัยและแม่ของเขาชื่อว่าแม่หงโยกนะครับตอนนี้บิ๊กบุรีรัมย์มีอายุได้สี่ปีพอดีนะครับแล้วก็ บิ๊กบุรีรัมย์มีอายุได้สี่ปีและ วันนี้เอามาโชว์ให้พี่น้องจังหวัดอุดรได้รับชมอีกครั้งหนึ่งในฐานะแชมป์เก่าของปีที่แล้วนะครับ จุดเด่นของบิ๊กบุรีรัมย์คือมีรูปร่างหน้าตาหล่อดีหล่อเหลาอัตลักษณ์ชัดเจนลำตัว smooth กลมยาวท้ายใหญ่หางยาวสวยนะครับนี่คือจุดเด่นของบิ๊กบุรีรัมย์ต่อไป ในมาตรฐานของควายลำดับต่อไปในการ เป็นพ่อพันธุ์นะครับบิ๊กบุรีรัมย์มีการจ่ายลูกที่ ออกมาแล้วเหมือนกับ เหมือนเขามากมีโอกาสเข้าสนามประกวดได้สูงนะครับลูกของบิ๊กบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวผู้หรือลูกตัวเมียนะครับบิ๊กบุรีรัมย์ถ่ายทอดออกมาได้ถือว่าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์สูงหนึ่งร้อยสามสิบแม่พันธุ์สูงหนึ่งร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปบิ๊กบุรีรัมย์ถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาได้ เหมือนกันหมดแทบทุกตัวครับนี่ครับคือจุดเด่นของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับในวันนี้ที่เอามางานนะครับใครที่สนใจพันธุกรรมของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับเรามีน้ำเชื้อจะจำหน่ายในราคา ห้าพัน บาทจำนวน สิบห้า หลอดครับสำหรับงานนี้นะครับ ใครที่สนใจจะติดตามเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสามารถติดต่อได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก นะครับทวีรัตน์ฟาร์มควายงามเมืองนางรองนะครับใครที่ดูบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมขอเตือนพี่น้องไว้ก่อนเลยนะครับเวลาเข้า YouTube ดูบิ๊กบุรีรัมย์เนี่ยก็ให้เปิดเสียงเบาๆอย่าอย่าให้ควายตัวเมียเห็นนะครับเพราะว่าถ้าพี่เปิด YouTube เสียงดังเนี่ยควายตัวเมียได้ยินชื่อบิ๊กบุรีรัมย์ปุ๊บมันจะอยู่ไม่สุขนะครับเพราะว่าบิ๊กบุรีรัมย์นั้นหล่อมาก
สุดยอดนะครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานและพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับพวกเราทีมงานบุรีรัมย์บิ๊กบุรีรัมย์ทวีรัตน์ฟาร์มควายงามเมืองนางรองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณปัดนะครับ
ขอมาจัดให้เลยครับขอให้เดินโชว์หน่อยนะครับให้พี่น้องได้ยนโฉมนะครับ เจ้าของแชมป์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แกรนด์แชมป์นะครับ นี่ครับ หลังจากรุ่นนี้แล้วนะครับเราก็จะต่อกันด้วยการทำทำการประกวดนะครับควายรุ่นฟันน้ำนมนะครับผู้และเมียนะครับ
สำหรับควายเผือกนะครับต่อไปนะครับ
เผือก ใช่ครับควายเผือกนะครับปรบมือครับดังๆยาวๆเลยครับพี่น้อง มีความประทับใจนะครับวันนี้ได้ยนโฉมความหล่อเหลาของเขานะครับ ลักษณะเด่นชัดของเขาก็คือเรื่องของอัตลักษณ์นะครับวันนี้สมแล้วที่เป็นเจ้าของแกรนด์แชมป์นะครับ
ครับและลำดับต่อไปเราก็จะ